อีกระติก มึงอย่าตอแหล มึงอย่าตอแหลมึงอย่าเถียงคำไม่ตกฟากอีตอแหล มึงมีความรักเพื่อนไหมมึงมีความจริงใจต่อเพื่อนไหมอีกระติกฮะ มึง กูจะเตะมึงให้มึงกลิ้งกระเด็นไปเลย เหมือนกับเพื่อนมึงอะ ที่มันตกลงไปในน้ำอะ แล้วมึงก็ตะโกนเรียกอะ ฮะอีกระติกอีโง่ อีควายอีสารเลว ตอแหล เขาดีกับมึงขนาดนี้มึงยังเนรคุณ ฮะ เพื่อนอย่างมึงอะ จะเรียกว่าเพื่อนอะไร คบไม่ได้ นางงูพิษ อีสารพิษ อีสารเลวมึง ฮะ จำไว้นะอีกระติก คนไหนดีกับเราเราต้องดีอย่าเนรคุณอย่าเถียงคำไม่ตกฟาก รู้จักสัมมาคารวะผู้ใหญ่ อีโง่อีควายสมองหมาปัญญาควายเถียงคำไม่ตกฟาก รู้จักบีบน้ำตาไหม ตอแหล โกหก โกหกแบบโง่ๆด้วยไอ้ควาย จะดูไหมล่ะเดี๋ยวไปเตะข้างนอกเดี๋ยวโดนกระจกบ้านกูแตก เดี๋ยวไปเตะข้างนอกเตะให้ดู ไม่มีคนถ่ายคลิปให้ มันต้องมีคนถ่ายคลิปให้ไงแล้วก็จะเตะกระติกให้มันดู พี่ มาถ่ายอันนี้ให้ฉันหน่อย พอดีเห็นพี่รปภเลย พี่มา จะถ่ายคลิปให้ไลฟ์สดอยู่จะถ่ายคลิปพี่ถือมือถือฉันจะเตะกระติกโชว์เขา พี่ถืออย่างนี้อย่าไปโดนปุ่มนี้นะ ห้ามโดนตรงนี้มันลำโพงอยู่นี่จับตรงนี้
ครับ
มืออย่าไปโดนลำโพง
ครับ
โดน พี่หลบมาทางนี้เดี๋ยวพี่โดนพี่ถ่าย อีกระติกอีดอกอีตอแหลอีเหี้ยมึงเลวมากมึงเป็นคนที่ มาเดี๋ยวนี้เตะก่อน อีสารเลวมึงออกมาพูดความจริงเดี๋ยวนี้อีกระติก เห็นยังดูทันหรือเปล่าเมื่อกี้ดูทันหรือเปล่าดูทันไหม อ้าวคุณไม่ได้หันกล้องเหรอ อ๋อยังไม่ได้หันกล้องเหรอ โอ้ย กู action จะเต็มที่ โอ้ย กูลืมกลับกล้อง กู action จะเต็มที่เลย